ใหม่ ดาวิกาโนสนโนแคร์ค่ะหลังโดนด่าว่าร้องเพลงเพี้ยนร้องสดไม่เพราะ เรียกว่าเป็นซุปตาสาวที่สานฝันการเป็นศิลปินให้กับตัวเอง และตอนนี้ค่ะก็ปล่อยเพลงที่ สี่ ออกมาแล้วสำหรับสาวใหม่ดาวิกา แต่ก็ไม่วายค่ะ พอปล่อยเพลงใหม่ออกมาปุ๊บ ก็มีคนขุดคลิปที่สาวใหม่ดาวิกาค่ะไปร้องเพลงที่สยาม พร้อมกับคอมเมนต์แซะตำหนิว่าสาวใหม่นี่ร้องเพลงเพี้ยน ร้องสดเนี่ยไม่รอด แถมยังมีการนำไปเปรียบเทียบกับดาราคนอื่นๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะสาวใหม่ค่ะก็ได้ออกมาตอบแบบโนสนโนแคร์บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นดาราไม่ใช่นักร้อง และถ้าร้องสดไม่รอดเนี่ยครั้งหน้าก็เปิดเทปให้มันจบๆค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากสาวใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ
รู้สึกอะไรเลยอะ ไม่รู้สึก รู้สึกอะไรอะก็ไม่ต้องร้องสดจบ ก็ร้องสดได้ทุกคนร้องสดได้คือทุกคนต้องเข้าใจว่าเวลาร้องอะทุกคนต้องมีตรง ear ตรงหูเพื่ออะไร
In-ear In-ear
เพราะว่าถ้าไมค์ถ้าลำโพงอะค่ะคือคนที่คนที่รู้จริงๆจะรู้ว่าการเป็น ถ้าเราไม่ได้ร้องเก่งเนาะใหม่ก็ไม่ได้บอกว่าใหม่เป็นนักร้องเนาะ ใหม่เป็นดาราที่มาร้องเพลงแล้วก็ ถ้าเราไม่ได้ยินเสียงตัวเองในหูอะมันจะเกิดการตะโกนแล้วถ้าเราอะไม่ได้ร้องมาตลอดชีวิตอะเราไม่ได้แข็งแรงเสียงเราก็สั่นมันก็เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นหนูว่าคนที่มาแชร์อะก็หนูไม่รู้หนูว่าจุดประสงค์คืออะไรแต่แค่จะบอกว่ามันไม่ได้บั่นทอนอะไรใหม่เลยแล้วใหม่ก็ไม่สนใจเพราะว่าถ้าสนใจไม่ปล่อยเพลงสีครับ ใหม่ไม่ใช่ดาราที่เหมือนแบบคนจ้างไปร้องเพลงอะ
ส่วนใหญ่เป็น
ใช่นอกจากใหม่จะแบบ ถ้า sequence เขารู้สึกว่าเขาอยากให้ใหม่ร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็จะโอเคเลือกเพลงตัวเองมาร้อง
ไม่แปลกใจว่าออกมาตั้งสี่ซิงเกิลแล้วนะ
แต่หลังๆ
เราจะไม่โชว์ในงานหน่อยหรอ
หนูก็จะเอออยากจะได้
มันก็เคยมีโชว์นะแต่บางเพลงอย่างเช่นแบบ มิสเตอร์ Daydream กับ กับ Sunset Sensory อย่างเงี้ยคนแบบไม่ค่อย get เท่าไหร่อ่ะแบบสมมติเปิดในงานมันก็จะแบบไม่สนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะแต่ชอบปะเนี่ยก็ยังมีช่วงแรกๆที่แบบ
ได้ได้ร้องโชว์
ได้โชว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่เลยจ้างได้นะคะอยากฟังเสียงเพี้ยนก็ทำได้เสียงไม่เพี้ยนก็ทำได้ I can do everything คือแบบไม่มีการบั่นทอนแน่นอนค่ะเห็นนะคะเห็นนะแต่ว่าพอเรารู้จุดมุ่งหมายอะเหมือนเขามา compare ด้วยปะ
อ่า
คือการเปรียบเทียบอะเรารู้สึกว่ามันเชยอะ มันยังไม่หยุดมันไม่หมดกันอีกหรออะไรอย่างเงี้ยมันควรจะหยุดได้แล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบ คือเราไม่รู้นะว่าเราถูกเปรียบเทียบ แล้วมัน คือคนโพสต้องกลับไปดูว่าลองให้คุณโดนเปรียบเทียบดูบ้าง right มันจะแบบเขาจะรู้สึกยังไงอะใช่ไหมดังนั้น ก็ดูที่จุดประสงค์คนโพสฮะเหมือนยุคนี้ หนูว่าทุกคนมันเหมือน ผลักดันแล้วเขาเหมือนชื่นชมกันแล้วเขาก็เหมือนทำให้ทุกคนมีกำลังใจอ่ะการที่บั่นทอนมันมันมันเอาแล้วอ่ะมันเชยอ่ะมันแบบ ไม่เอาอ่ะอะไรประมาณเนี้ยสตรองเหรอ
สตรองถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนก็จะนิ่งๆก็เออนิดนึง เดี๋ยวนี้ก็คิดบวก
<laughs> ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วเฉยๆมากเลยค่ะเฉยๆเฉยๆมาก
ด้านสาวใหม่บอกว่าคอมเมนต์พวกนั้นไม่บั่นทอนจิตใจเลยค่ะ แล้วตัวเองนี่เป็นดาราไม่ใช่นักร้องค่ะ แล้วก็ถ้ารอบหน้าเนี่ยร้องสดแล้วมันเพี้ยนนะคะ ก็เปิดเทปให้มันจบๆกันไปค่ะ